ชาวอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีได้เริ่มต้นงานเทศกาลกินเจ โดยคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อโคกสำโรง เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายน และสิ้นสุดในวันที่ สี่ ตุลาคม รวมระยะเวลา เก้า วัน โดยมีนายณรงค์ชัยจำรัดในอำเภอโคกสำโรง ได้เดินทางมาร่วมรับประทานอาหารเจ กับชาวอำเภอโคกสำโรงในโอกาสนี้ด้วย นายเชาว์ งามรัตนกาศรองประธานคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อโคกสำโรง กล่าวว่าทางศาลเจ้าพ่อโคกสำโรงได้จัดงานกินเจมาเป็นระยะเวลายาวนานหลายปี แต่มาหยุดจัดงานในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในขณะที่ปีนี้พืชผักที่ใช้ประกอบอาหารเจทุกเมนูมีราคาเพิ่มสูงขึ้น และพืชผักบางส่วนและข้าวสารก็ได้มีผู้ใจบุญนำมาร่วมบริจาค แต่ทางโรงเจก็ได้ใช้งบประมาณส่วนหนึ่งเพื่อซื้อผักมาประกอบอาหารเลี้ยงให้กับผู้ที่มาแสวงบุญถือศีลกินเจ พร้อมกล่าวเชิญชวนให้ผู้ถือศีลกินเจมาร่วมรับประทานอาหารเจที่โรงเจศาลเจ้าพ่อโคกสำโรงได้ทุกวันไปจนถึงวันที่ สี่ ตุลาคมนี้
นันท์รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสอง
ในวาระที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ได้จัดงานใน กินเจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สี่ ตุลาคม ขอเชิญทุกท่านครับมาทานอาหารเจ กันเป็นนิมิตหมายที่ดีครับของปีนี้ จะได้ทำให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับ ตลอดปี ในการทำศาลเจ้านี้ด้วยความร่วมมือของ คณะกรรมการและ พ่อแม่พี่น้องในอำเภอโคกสำโรงครับ ได้ร่วมกันร่วมแรงร่วมใจในการทำบุญครั้งนี้ครับ ไม่ใช่ไม่มีเป็นงานทำงานส่วนรวมครับ เพื่อให้ทุกทุกท่านในเขตเทศบาลตำบลโคกสำโรงประสบ สุขและประสบความสำเร็จในปี นี้ครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในการทำงาน กินเจในปีนี้ของ ศาลเจ้าโคกสำโรง